ท่านผบ.พล7นะครับที่ช่วย ตอนนั้นข้อมูลที่เราเห็นมีตรงนี้หนึ่งทางเราไปคุยแล้วเชื่อมกับ รัฐฉานนะครับ อันนี้ทางพม่ากับทางกะเหรี่ยงเขากับไทยใหญ่เนี่ยเขามาเซ็นสัญญากันนะครับก็เริ่มหยุดยิงกันเราก็เห็นตรงนี้เป็นช่องเป็นโอกาส อันนี้ผมก็เลยว่า อันนี้เป็นข้อมูลที่อันนี้ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเกือบเสร็จคำว่าเมืองทาเนี่ยมันจะอยู่ ออกไปจาก ชายแดนหลักแต่งเนี่ยประมาณสัก10 กว่ากิโลไม่ถึง20นะครับเขาตัดถนนอะไรมาจนถึงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ที่เมืองทาเนี่ยมีการ เตรียมนะครับ เตรียมสำนักงานอะไรต่างๆนะครับ ทั้งโรงพยาบาลนะครับไปรษณีย์โทรเลขมี ตรวจคนเข้าเมืองมีพวกทาง ผสมภาษีเขามีนะครับ ที่เขามีความหมายคืออะไรเขาเตรียมพร้อมแล้ว นะครับ คือทางรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยเห็นว่าตรงนี้สามารถ สร้างเป็นเมืองที่เศรษฐกิจได้นะครับ คือตอนนั้นเราก็เห็นอย่างเงี้ยเราก็เดินข้อมูลกันใหญ่เลย ไปตามหาทหารหรืออะไรเงี้ยเสร็จแล้วสุดท้ายก็มีทีเด็ดเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้แวะไปหาท่านผบ.พลนะครับผบ.พล ท่านพลตรีสุทัศน์ท่านเป็นคนเหนือนี่นะครับ แล้วท่านก็ให้ความกรุณาแนะนำเราครับ บอกว่าเฮ้ยยังค้าขายไม่ได้เนี่ยเรากันนี้ไปก่อน ไปมาหาสู่กันก่อน ก็เลยเริ่มเป็นโครงการที่เราไปเชื่อมโยงกัน เราไปทอดกฐินทอดผ้าป่านะครับ ที่ตรงช่องหลักแต่งแล้วลึกเข้าไปที่เมืองทาตอนนี้ก็มีคนไปแล้วนะครับ คือเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าอยู่ๆจะค้าขายกันอาจารย์ คนปากซอยหรือคนซอยเดียวกันเรายังไม่รู้จักค้าขายกันได้ใช่ไหมก็ค้าขายกันไม่ได้ แต่จริงๆแล้วมันต้องมีความสัมพันธ์กันก่อนนะครับณวันนี้สถานการณ์ของเราเป็นอย่างนี้ แต่ความเตรียมพร้อมมีเพราะทางพม่าเขาบุกแล้วนะครับเขาเริ่มแล้วเดี๋ยวในรูปพวกนี้จะเห็นนะครับ ก็ แล้วหลังจากคุยนะครับ อันนี้ก็ยุทธการนิดหน่อยนะครับท่านนี้ท่านณรงค์ตนานุวัฒน์นะครับทีนี้นะครับนี้นะครับ ท่านณรงค์ตนานุวัฒน์นี่ไปบุกลาวเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องลาวให้ฟังนิดหน่อย เสร็จแล้วก็เลยยุทธศาสตร์ ตอนหลังท่าน พอดี ท่านณรงค์ตนานุวัฒน์ท่านไปเรียนวปอรุ่นเดียวกับท่านนายก แล้วรู้ว่าท่านนายกไปที่เวียงจันทร์ เราก็เลยวางแผนกันไปยื่นเอกสารที่เวียงจันทร์หลังจากนั้นท่านนายกก็กดปุ่มลงมานะครับ ที่ท่านพาณิชย์จังหวัดพูดเมื่อเช้าว่าท่านนายกสั่งการลงมาให้ดูเรื่องหลักแต่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้รันหมดภาครัฐภาคอะไรรันไปหมดนะครับ จนกระทั่งตอนนี้มีการจะตามไปแผนเรื่องแผน การงานวิจัยเชิงลึกนะครับ ตอนนี้น่าจังหวัดเชียงใหม่น่าจะเกือบได้ หรืออาจจะได้แล้วนะครับ นักวิชาการกลุ่มนี้ที่จะไปทำข้อมูลเชิงลึกคือไปเดินเลย ไอ้ที่รูปมาเนี่ยจริงไหมตอนนี้เป็นอะไรถนนเนี่ยข้ามได้ถนนเนี่ยไปได้ไหมใช้เวลาเท่าไหร่สะพานตรงนั้นดีไม่ดีจำนวนตลาดระหว่างทางเนี่ยมีหมู่บ้านมีอะไรมีโอกาสที่จะให้สินค้าเราเท่าไหร่ คิดว่าปลายปีนี้คงจะข้อมูลตรงนี้คงจะครบนะครับ ถ้าติดตามก็จะเห็น แต่นี่ปฏิบัติการพิเศษนะครับไม่มีใครรู้รีบไปยื่นให้ ท่านนายกที่เวียงจันทร์นะครับ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ก็หลังจากนั้นเราก็เนี่ยครับที่ผมบอกนะเขาเรียกว่า soft power คือไม่ใช่ว่าใช้หลักเกณฑ์หลักการอันนี้สายบันเทิงหน่อยนะอาจารย์ครับขับไปเนี่ยไปฟ้อนต้อนรับกันอะไรเนี่ยเป็นความผูกพันกันนะครับการผูกพันทางวัฒนธรรมความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับการอาวุธที่เราจะใช้ทางเศรษฐกิจมันคงไม่ใช่เรื่องของหลักการหรือ 4P 7P นะครับ Product Price แค่นั้นเองจริงๆความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องการรู้อกรู้ใจกันอะไรเนี่ยครับรู้จักกันเนี่ยคือความ เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนังสือที่ท่านนายกสั่งมาให้ทำเรื่องนี้ ก็ไอ้นี่คือหลักแบ่งที่ไปฝั่งนู้นเมื่อกี้เห็นการเตรียมการเขาแล้วนะครับเขาทำถนนทำอะไรมาเป็นเยอะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจของเราถนนอีก70 กิโลกำลังอยู่ในกระบวนการที่จะทำถนนใหม่เพื่อให้ย่นระยะของเดิมเนี่ยถ้าวิ่งไปถึงเชียงดาวเลี้ยวเข้ามาทาง อรุโณทัยแล้วเลี้ยวซ้ายมาเนี่ย ไกลไปอีกประมาณ50 โลแล้วขึ้นเขาสูงด้วย